สำหรับ วันนี้อาจจะเห็น Presentation ที่แปลกตาไปจากคราวที่แล้วนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยตั้งแต่วันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยทางบริษัทชินคอร์ปอเรชั่นนะคะได้มีการเปลี่ยนโลโก้นะคะจากเดิมที่อาจจะเคยเห็นคุ้นชินตาว่าจะเป็นลูกโลกสีน้ำเงินแล้วก็เขียนว่าชินนะคะคือตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นมาเนี่ยเราได้มีการปรับเปลี่ยนนะคะโดยมาใช้ตัวโลโก้ใหม่ที่ชื่อว่า InTouch ตรงนี้นะคะจะเป็นสัญลักษณ์ของเอ่อเป็นรอยยิ้มแล้วก็มีสีสันที่สดใสนะคะก็แสดงถึงความเป็นมิตรแล้วก็การมองโลกในการมองโลกที่สดใสนะคะแล้วก็แสดงถึงความคิดสร้างสรรค์นะคะสำหรับในอนาคตนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่จะแจ้งให้ท่านนักลงทุนได้ทราบนะคะว่าเอ๊ะเราเห็นตัว ticker ในตลาดเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะคะจากเดิมที่จะใช้ชื่อชินเนี่ยตอนนี้ก็จะเปลี่ยนตามโลโก้ใหม่ก็คือจะเป็น InTouch นะคะ สำหรับในเรื่องของวิสัยทัศน์ของบริษัทนะคะก็ยังคงเป็นเช่นเดิมก็คือว่าทางบริษัทเนี่ยก็ยังเป็นเอ่อเป็นผู้นำในเรื่องของการบริหารจัดการธุรกิจที่อยู่ใน ในกลุ่มธุรกิจสื่อสารและก็โทรคมนาคมนะคะ โดย ภาพของกลุ่มบริษัทณปัจจุบันเนี่ยเราก็จะแบ่งเป็นสามสายธุรกิจนะคะดังเช่นที่เห็นนะคะในภาพก็คือว่าในสายของธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคมไร้สายในประเทศนะคะแล้วก็สายที่เป็นดาวเทียมแล้วก็ธุรกิจในต่างประเทศแล้วก็สายที่สามเนี่ยจะเป็นเรื่องของมีเดียแล้วก็ advertising นะคะ ในส่วนของธุรกิจ สื่อสารโทรคมนาคมในประเทศเนี่ยหลักๆตอนนี้เนี่ยก็คือจะเป็นบริษัท เอ ไอ เอส นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยทาง InTouch เองเนี่ยถือหุ้นอยู่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ตัวเอ่อ เอ ไอ เอส เองเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยก็มีผู้ใช้บริการอยู่ประมาณสามสิบสองล้านเลขหมายนะคะแล้วก็มีส่วนแบ่ง ในส่วนของรายได้ที่ไม่รวมค่าเชื่อมโยงโครงข่ายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในส่วนของธุรกิจ ดาวเทียมแล้วก็ธุรกิจในต่างประเทศเนี่ยในส่วนของธุรกิจดาวเทียมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยทาง InTouch เองเนี่ยก็ถือหุ้นอยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะในบริษัทไทยคมจำกัดมหาชนนะคะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็มีดาวเทียมอยู่สองดวงก็คือตัว Conventional Satellite นะคะหรือไทยคมห้าแล้วก็มีดาวเทียมไทยคมสี่นะคะซึ่งเป็น Broadband Satellite นะคะ ในส่วนของธุรกิจในต่างประเทศเนี่ยที่เราถือผ่านมาทางไทยคมเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราได้มีการประกอบธุรกิจโทรคมนาคมในประเทศลาวแล้วก็กัมพูชานะคะโดยในประเทศลาวเนี่ยผ่านบริษัท แอล ที ซี นะคะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็เป็นผู้นำนะคะโดยมีส่วนแบ่งตลาดเออมีจำนวนผู้ใช้บริการอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหกแสนรายนะคะแล้วก็ในส่วนของกัมพูชาเองเนี่ยก็ทางไทยคมเนี่ยก็เป็นผู้ถือหุ้นใน เอ็ม โฟน นะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยเรามี market share เป็นอันดับที่สามนะคะมีจำนวนเลขหมายอยู่ประมาณ เจ็ดแสน เลขหมายนะคะ นอกจากนี้เนี่ยในสายดาวเทียมแล้วก็ธุรกิจในต่างประเทศเนี่ยเราก็ยังมีตัว ซี เอส Loxinfo นะคะซึ่งถ้าหากว่าท่านที่ได้ฟังมาตั้งแต่เช้าเนี่ยก็เราทาง ซี เอส Loxinfo ก็ได้มีการ present ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะซึ่งเป็นธุรกิจทำทำ ซี เอส Loxinfo เนี่ยจะทำธุรกิจในเรื่องของ Internet Service Provider นะคะ แล้วก็จะมี Teleinfo Media นะคะซึ่งทำธุรกิจเกี่ยวกับ Yellow Pages แล้วก็เป็น Content Aggregator นะคะ ในส่วนของ Media แล้วก็ Advertising นะปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็มีการถือหุ้นในบริษัท Matchbox นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับธุรกิจโฆษณาครบวงจรนะคะ ก็จะขอสรุปใน ในส่วนของคร่าวๆในส่วนของบริษัทลูกนะคะในเรื่องของผลประกอบการในไตรมาสแรกนะคะสำหรับ เอ ไอ เอส เองเนี่ยในไตรมาสแรกเนี่ยมีผลประกอบการค่อนข้างดีมากนะคะโดยรายได้ที่ไม่รวมค่าเชื่อมโยงโครงข่ายเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ เก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านนะคะโดยตัวที่ ทำให้รายได้ตรงนี้เพิ่มขึ้นเนี่ยหลักๆก็คือรายได้จากธุรกิจ prepaid แล้วก็ในส่วนของที่เป็นธุรกิจที่ที่เป็น non voice นะคะซึ่งเป็น key driver แล้วก็จากตรงนี้เนี่ยแล้วก็ในส่วนของ EBITDA หรือกำไรที่ก่อนการหักภาษีแล้วก็การหักพวกค่าเสื่อมราคาต่างๆเนี่ยในไตรมาสที่หนึ่งอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านนะคะก็เพิ่มขึ้นประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะแล้วก็ทำให้ตัว EBITDA margin เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว net income เองเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ หกพันสามร้อย ล้านนะคะเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าไม่รวมตัวค่า goodwill ที่เราตัดออกไปนะคะประมาณสามร้อยแปดสิบหกล้านเนี่ยก็จะทำให้ตัว normalized net profit เนี่ยอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อย ล้านนะคะเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ ในส่วนของไทยคมเองเนี่ยในส่วนของรายได้เนี่ยก็ อาจจะดู ลดลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะเนื่องจากว่าเดี๋ยวจะมีในรายละเอียดนะคะว่าว่าเกิดจากอะไรนะคะโดยรายได้เนี่ยหลักๆเนี่ยก็จะลดส่วนที่ลดเนี่ยจะมาจากในส่วนของธุรกิจ โทรคมนาคมในต่างประเทศนะคะโดยเฉพาะในกัมพูชาเนี่ยซึ่งมีการแข่งขันค่อนข้างรุนแรงนะคะก็เลยทำให้รายได้โดยรวมเนี่ยลดลงนะคะ ในส่วนของ ซี เอส Loxinfo นะคะในไตรมาสแรกเนี่ยมีผลกำไรสุทธิอยู่ที่ประมาณเอ่ออยู่ที่หนึ่งร้อยห้าล้านนะคะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะจากปีก่อนแล้วก็เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก ช่วงไตรมาสสี่ที่ผ่านมานะคะแล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งที่ที่เราจะนำเสนอให้นักลงทุนได้ได้เห็นอยู่เรื่อยๆก็คือตัว ดี ที วี นะคะตัว ดี ที วี เนี่ยจะเป็นจานรับสัญญาณโทรทัศน์นะคะผ่านดาวเทียมซึ่งณปัจจุบันนี้เนี่ยเอ่อเรามียอดจำหน่ายจานโดยรวมแล้วณปัจจุบันอยู่ที่หนึ่งล้านจานนะคะซึ่งก็คือหมายความว่าถ้าหากว่าท่านไปดูทั่วประเทศเนี่ยจะเห็นจานเหลืองหรือจาน ดี ที วี เนี่ยอยู่ประมาณหนึ่งล้านจานนะคะก็คือเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วปีที่แล้วเนี่ยในช่วงไตรมาสแรกของปีที่แล้วเนี่ย จะมียอดจานอยู่ที่ประมาณแค่ประมาณ หกแสนหกหมื่น นะคะแสดงว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยยอดจำหน่ายจาน เอ่อจานรับสัญญาณโทรทัศน์ตรงนี้เพิ่มขึ้นค่อนข้างสูงนะคะ ในส่วนของธุรกิจ โทรคมนาคมในประเทศนะคะนี่ขอสรุปคร่าวๆอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะก็จะเห็นได้ว่าตัว Service Revenue ที่ไม่รวม ไอ ซี เนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะเพิ่มขึ้นจากไตรมาสที่สี่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ตัว Non Voice เนี่ยจะเห็นสังเกตได้ว่าตัว Non Voice Revenue เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ จากปีที่แล้วนะคะอันนี้เนี่ยตัว Key Driver เนี่ยก็คงจะ เกิดจากการที่ทางบริษัทเนี่ยได้มีการ roll out ในส่วนของให้บริการเอ่อเรียกว่าเป็น wireless broadband นะคะทั้งผ่าน ที่เป็น Edge ด้วยแล้วก็มีการขายตัว Air Card ที่ใช้กับตัวโน้ตบุ๊กด้วยซึ่งตรงนี้ทำให้มีการใช้ ในส่วนของธุรกิจ broadband มากขึ้นแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆที่ใช้ในบนโทรศัพท์มือถือได้ง่ายขึ้นทั้ง Facebook Twitter หรืออะไรก็ตามนะคะซึ่งได้เป็นได้รับความนิยมค่อนข้างสูงอีกประการหนึ่งซึ่งเป็นตัว drive ในส่วนของธุรกิจ non voice เนี่ยก็คือตัวโทรศัพท์เคลื่อนที่นะคะตัว handset เองเนี่ยที่มีราคาต่ำลงจากสมัยก่อนเมื่อสองปีก่อนลดลงมีการแข่งขันค่อนข้างมากทำให้ราคาลดลงนะคะก็ทำให้ผู้ใช้บริการเนี่ยสามารถซื้อมาใช้ได้นะคะ แล้วก็ในตัวในตัวของ EBITDA margin ของตัว เอ เอส เนี่ยก็ จะดูลดลงจาก ไตรมาสหนึ่งของปีที่แล้วนะคะอันนี้หลักๆเนี่ยเนื่องมาจาก ธุรกิจการขายตัวโทรศัพท์เนี่ยตัว device เนี่ยเนื่องจากว่า ตัว margin เนี่ยจะลดลงนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นกังวลสำหรับเรานะเพราะว่าจริงๆแล้วธุรกิจของ เอ เอส เองเนี่ยเป็นการให้บริการนะคะดังนั้นเนี่ยค่าใช้บริการเนี่ยเป็นเป็นสิ่งจำเป็นในส่วนของการการขายเครื่องมือถือเนี่ยเป็นแค่เครื่องลูกข่ายเป็นอุปกรณ์สำหรับเพื่อที่จะมาใช้ service ของเรานานๆเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นในตัวนั้นก็จะสะท้อนให้เห็นในตัว Sales Margin นะคะซึ่งอันนี้จะเป็นตัว Margin ของธุรกิจการขายเครื่องโทรศัพท์นะคะจะเห็นได้ว่า drop ลงนะคะก็คือมาอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะก็คือ drop ลงจาก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อไตรมาสหนึ่งของปีที่แล้วนะคะแต่ว่าก็คือค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับไตรมาสสี่ที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าในส่วนของ Free Cash Flow เองตัว Free Cash Flow ตรงนี้ก็คือมาจากตัว EBITDA หักด้วยตัวเงินลงทุนหรือตัว CapEx นะคะก็จะเห็นได้ว่าดีขึ้นนะคะมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านในช่วงไตรมาสแรกของปีนี้นะคะก็คือเพิ่มขึ้นประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ year on year แล้วก็เพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากช่วงไตรมาสสี่ที่ผ่านมานะคะ ในตัวของเงินลงทุนเองเนี่ยในไตรมาสแรกเนี่ยเราใช้จ่ายไปแค่ประมาณแปดร้อยล้านบาทนะคะแต่ว่าเอ่อเราได้เอ่อทางบริษัท เอ เอส เองเนี่ยก็ได้มีการให้ guidance กับนักลงทุนว่าทั้งปีเนี่ยงบลงทุนเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เรายังคงยืนยันที่ตรงนั้นไว้อยู่นะเพราะว่าในช่วงเอ่อในช่วงที่เหลือของปีเนี่ยเราก็จะมีการลงทุนเพิ่มในส่วนของการให้บริการ สามจี บน คลื่นความถี่เดิมที่เรามีอยู่นะคะก็คือบน เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์นะคะซึ่ง คลื่นคลื่นความถี่นี้เนี่ยก็คือคลื่นคลื่นความถี่ปัจจุบันที่เราได้มาเป็นสัญญากับทาง ที โอ ที นะคะ อันนี้เป็นภาพเทรนด์นะคะเป็นภาพแนวโน้มของตัว Non Voice Revenue นะคะซึ่งจะเห็นได้ว่ามีแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นมาโดยตลอดนะคะถ้าหากว่าคิดเทียบเป็นสัดส่วนของรายได้ที่ไม่ได้รวมตัวค่าเชื่อมโยงโครงข่ายหรือว่าตัว Interconnection Charge นะคะจะเห็นได้ว่าในไตรมาสแรกที่ผ่านมาเนี่ยตัว Non Voice Revenue เนี่ยคิดเป็น